หาอยู่ข้างใน
ผู้หายังไม่ได้ยังไม่ได้ส่งออก
อยาก ผมว่าเดี๋ยวงานนี้ขยายผลได้พี่ เราไปขยายผลต่อที่อ่างทอง อ่างทอง ที่นี่เห็นว่าส่งอ่างทอง
ขอสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชน ทุกท่าน ผมพลตรีประพัฒน์ พบสุวรรณ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง วันนี้หน่วยคนหนึ่งเป็นคนไทย นะครับ อีกคนหนึ่งเป็นคนลาวครับ ที่เข้ามาทำงานครับ แล้วก็ได้ของกลางก็คือเป็นรถยนต์นะครับ การสกัดกั้นยาเสพติดของกองกำลังผาเมืองที่ทำงานมาทั้งหมด สิบ เดือนเศษๆนะครับ ถึงวันนี้นะครับ เราสกัดกั้นได้ยาบ้าจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านเม็ดนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านเม็ด นะครับ แล้วก็ยาเสพติดอื่นๆอีกจำนวนมากนะครับ ซึ่งถือว่าปีนี้นะครับสกัดกั้นยาเสพติดได้มากมากจริงๆ
ฝนตกมาตลอดทางเลย